ไปไหนกัน เหินฟ้า สวย ไปไหน เป็ดเดินตาม แก๊งตัวขาวไปไหนกัน แก๊งตัวขาวอ่ะ ไปไหน เป็ดบาบารี่นะคะ ตอนนี้โตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันหมดแล้ว เป็นไร สนใจกล้องเหรอหืม สนใจกล้องเหรอหนูอ่ะ หืม <laughs> บังอยู่ไหน บัง หืม สาวๆบังไปไหนหมด ฮะ ไหนโชว์สายหัวหน่อยดิวันเนี้ย โชว์สายหัวหน่อย บังโชว์สายหัวกัน ไหน อย่าเดินหนี เออ นาน สุดหล่อของคอกนะคะ ไก่เบตง ที่ยังเหลือชีวิตอยู่ตัวเดียว ตอนนี้ขยายพันธุ์ลูกหลานออกมาเต็มเลย บัง ข้างหลังนี่ก็จะเป็นเบตงผสมกับ ไก่บราม่านะคะ มีขนถึงปลายเท้า สวย วัยรุ่นตีกัน โอ้ยต้นไม้พังหมด ความวุ่นวายเกิดขึ้น ตอนเย็นนะคะ หิวข้าว แกล้งให้อาหารช้า สวยไปไหน เหินฟ้า เหินฟ้าไปไหน นาน <laughs> ถึงได้เรียกมันบังนะคะ ชอบสายหัวสายคอ อ้าว แกงตัวขาว อันนี้จะเป็น เป็ดพันธุ์บาบารี่นะคะ ที่เคยถ่ายลงวิดีโอไปแล้วตอนเป็นที่เป็นวิดีโอแรกๆ ตอนยังเด็กๆนะคะ ได้มาจาก คอกควายอบต.สำริดนะคะ มาจากหนองเรือโกนจังหวัดอุทัยธานีเลย ตอนนี้โตเป็นหนุ่มกันหมดแล้ว เป็นหนุ่มเป็นสาวกัน ส่วนมากจะเป็นตัวผู้นะคะ ตัวใหญ่มาก สวย เหินฟ้า มากินอะไรกันตรงนี้ หืม กินอะไรกันตรงนี้ อย่ากินต้นไม้นะ รู้ไหม อย่ากินดอกไม้ล่ะ